สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาดูอีกอันนึงนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับนอกจากรายได้แล้วนะครับที่เราแนะนำอย่างเดียวนะครับ แนะนำให้คนไปซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่ามาทำบัตรเครดิตหรือมาทำสินเชื่ออะไรพวกนี้นะครับนอกจากในส่วนของค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นแล้วนะครับส่วนของ m o s เองนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือระบบโครงสร้างสมาชิกนะครับแบบนี้ นะครับ บริหารทีม3ชั้นนะครับขั้นแรก 10% ที่2 6 แล้วก็ 4% นะครับตามลำดับนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอันนี้ก็คือ ผมทำมาไว้แล้วนะครับในกรณีตรงนี้เป็นผมเองนะครับถ้าผมมีทีมนะครับซึ่งก็ สังเกตว่าที่ผมให้ดูก็คือเป็นภรรยานะครับมาสมัครเนาะภรรยามาสมัครต่อจากเรานะครับแล้วภรรยานะครับสามารถ ทำยอดได้ 10,000 บาทนะครับใน 1 เดือนนะครับอันนี้ก็คือลำดับชั้นเนาะลำดับที่ 1 10% ลำดับที่ 2 6% ลำดับที่ 3 4% นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ภรรยานะครับหรือว่าท่านนี้นะครับไปสามารถ แนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาทำแบบนี้ได้อีกนะครับหนึ่งก็คือว่าสมัครฟรีเนาะงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแค่ รู้วิธีทำว่าจะทำยังไงนะครับแล้วก็ไปหารายได้ได้เลยนะครับก็แนะนำคนนี้มาแนะนำคนนี้มานะครับดังนั้นนะครับ ในกรณีที่ผมนะครับแล้วทุกคนนะครับสามารถหารายได้ 10,000 บาทได้ทุกคนเลยนะครับผมจะได้ค่าแนะนำดังนี้นะครับก็คือชั้นที่1นะครับ 10% นะครับก็คือจะได้ 1,000 บาทเนาะ ชั้นที่2นะครับอีก6% นะครับก็คือ600นะครับแล้วก็ชั้นที่3นะครับอีก 4% นะครับก็คือ400นะครับก็ รวมแล้วนะครับถ้าผมเดือนนั้นหาไม่ได้เลยแต่ว่าผมแนะนำให้คนอื่นไปช่วยทำรายได้นะครับแนะนำว่าเขามีวิธีการสร้างรายได้แบบไหนแล้วเขาทำได้เขาประสบความสำเร็จนะครับผมก็ได้ค่าแนะนำจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่เป็นค่าบริหารนะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นค่าบริหารเนาะตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่ามีอีกท่านนึงนะครับที่คนนี้แนะนำมานะครับผมไม่ได้ค่าแนะนำแล้วนะแต่ว่าถัดไปนะครับในกรณีที่คนนี้นะครับคนที่1นะครับตรงนี้แนะนำคนนี้มานะครับ คนที่1เนี่ยก็จะได้ค่าแนะนำจากคนนี้ด้วยนะครับก็คือ 10% นะครับจากคนนี้นะครับซึ่งบริษัทเป็นคนจ่ายให้นะครับผมว่ามองว่ามันก็เป็นระบบที่ดีนะครับในกรณีที่ผมเองผมมองว่าผมหาคนเดียวได้ไม่หมดดังนั้นเนี่ยผมก็สนับสนุนทีมให้มีวิธีการหานะครับให้มีวิธีการที่จะทำรายได้เพิ่มขึ้นทำยังไงนะครับผมทำด้วยทีมทำด้วยนะครับทำด้วยกันช่วยกันนะครับ ก็ ในกรณีที่ผมขายได้น้อยหรือผมขายได้เยอะ ค่าคอมพวกเราได้ปกติอยู่แล้วนะครับอีกอันนึงก็คือค่าแนะนำนะครับก็คือทีมงานต่างๆเหล่านี้นะครับคนพวกนี้นะครับคนที่เป็นทีมงานเดียวกันกับเรานะครับ ก็จะได้ด้วยเหมือนกันหมดนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็รูปแบบก็เป็นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็เลยแนะนำนะครับว่าให้มาทำตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมี Affiliate ตัวไหนนะครับที่ ให้ค่าแนะนำแบบนี้นะครับนอกจากในส่วนของตัวประกันนะครับ แล้วก็อันนี้ให้3ชั้นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายนะครับ ในวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกแคมเปญนะครับ แล้วก็มาดูสินค้ากันนะครับ ว่ามีสินค้าตัวไหนที่น่าทำบ้างนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะมองไม่ออกนะครับ หรือว่ายังไม่ถนัดว่าเอ๊ะเราจะทำตัวไหนดีนะครับ ไม่เป็นไรเนาะลองมาเลือกดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองเอาไปโปรโมทดูนะครับ เพราะว่าตัวที่ง่ายๆก็มีนะครับ แล้วก็ทำได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับ ว่าที่ลองทำมาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีวิธีการทำยังไง track ยังไงนะครับ จะได้ทำกันได้เนาะแล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ